Say that you love me. Say that you care. Say that you love me. Say that you care.
ไต้หวัน let's go รอบนี้นะคะ อิงก็บินกับ China Airlines ค่ะ เป็นแบบบินตรงเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมงครึ่งอะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ เป็นเวลา ห้าทุ่มกว่า ซึ่ง เอ็ม อาร์ ที บี ที เอส ปิดหมดแล้ว ก็เลยต้องเลือกขึ้นรถบัสนะคะ แล้วเดี๋ยวเดินต่อเอา
ตอนนี้ก็คือหิวมาก กว่าจะมาถึงโรงแรมได้ก็คือยากนิดนึง หลงทางฝนตกและแท็กซี่น้อย แท็กซี่ไม่รับ ก็รู้สึกช็อกดี
The first meal in Taiwan. Free Mama noodle from hotel. นี่นะคะ โรงแรมเขาก็จะมีขนมมาม่าที่แบบว่าฟรีให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย รวมถึงสไปรท์โค้กเป็นกระป๋องเล็กๆ
Taipei วันที่หนึ่ง สวัสดีวันเช้าที่ฝนตกนะคะ มาถึงวันแรกก็อากาศอย่างนี้เลย โดยเราพักกันที่โรงแรมนี้ค่ะ สี่คืน ชุ่มฉ่ำ ตอนนี้นะคะก็ตื่นมาประมาณ สิบโมงเช้า สายหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนกว่าจะได้นอน
นี่นะคะ เราก็เพิ่งไปซื้อ Easy Card มาจากเซเว่น ใบละ หนึ่งร้อย บาท ตอนนี้กำลังจะไปทานอาหาร ที่เป็นแบบข้าวต้มเนื้อ
แท้นี่คือข้าวต้มของเรานะคะ แล้วก็เป็นเนื้อไก่ต้ม ส่วนอีกจานก็จะเป็นไก่ทอดค่ะ อร่อยมากๆ ราคาพอๆกับที่ไทยเลย เดินต่อกันมาที่ย่านประวัติศาสตร์ปัวผีเหลียว เป็นการผสมผสานสถาปัตย์แบบเมืองเก่าและเมืองใหม่
ตัวตึกจะเป็นอิฐสีแดงเก่าแก่
ด้านในตึกนะคะก็จะมีห้องจัดแสดงศิลปะพิพิธภัณฑ์ต่างๆ สามารถเข้าชมได้ฟรี
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่วัดหลงซาน คนเยอะมาก
มาถึงแล้วไหนๆก็ต้องต่อแถวซื้อเครื่องรางกันสักหน่อย
ได้มาแล้ว เมื่อกี้ก็คือต้องเอามาทำพิธีวนตรงธูปสามรอบ นี่เราอยู่ที่ ดาวดาวชาง Riverside Ward เหมือนเป็นท่าเรือหรือเปล่าไม่รู้ แต่มีของขายเต็มเลย อารมณ์คล้ายๆแบบแม่น้ำฮันเกาหลี อันนี้ก็คือร่มที่เป็นแบบพิมพ์นิยมที่ไต้หวันนะคะ แน่นอนว่าเราก็เอามาจากโรงแรมยืมมา สิ่งดีๆมักมาจากโรงแรม ฟรีครับฟรี
Disney and four. One time, let's go.
Now we got this มาจากร้านนี้นะคะ หนาวมาก หนาวเกิน มังกรน่ารักมาก
It's now to die, everyone. Now to die.
หนาวจะตายแล้ว เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปต่อกันที่เจียงไคเชก Memorial Hall
อยู่ที่เจียงไคเชก Memorial Hall ค่ะ ก็ขึ้นจาก เอ็ม อาร์ ที สถานีเจียงไคเชก Memorial Hall ได้เลย ใหญ่มาก หน้าชาเลยอะ และนี่ก็คืออนุสรณ์สถานของเจียงไคเชกค่ะ คือเป็นที่ที่เขาซ้อมเต้นกันเยอะเลย เปียกมากวันนี้ นับว่าเป็นวันที่หนาวที่สุดก็ว่าได้ Not in my name. So whose name? มีโบยเป็นชีพด้วย
อากาศข้างนอกหนาวมากๆเลยเข้ามาหลบกันใน Family Mart ก่อน
You have smell like cola.
Good.
Wait, because it's like Coke.
It's probably made in Japan.
Oh, that's really good.
Have alcohol ปะ
Yeah.
Have It's really good. It's so sweet. Wow, I love it.
Craft Cola Asahi.
ลองขึ้นรถบัสครั้งแรกที่ไต้หวันกันบ้าง
ไป Taipei Fish Market กัน
ซูชิ ซาชิมิ ที่นี่สดมาก ชิ้นใหญ่เต็มคำแบบเน้นๆ ราคาไม่แรงเลย แต่ดีอย่างก็คือเรากินได้อย่างหลากหลาย
นี่นะครับ แล้วก็ ทั้งหมดนี้ประมาณ เจ็ดร้อย บาท
ที่นี่เขาไม่มีที่ให้นั่งนะคะ ก็สามารถยืนกินได้เลย
Good, right? And they give you a lot, right? And it's like there's no pump. Then I can recommend this place. This.
เดี๋ยวจะกลับโรงแรมไปอาบน้ำก่อนนะคะ
รอรถบัสสองสองสอง
See if I can run to Family Mart and get a beer and run back before.
ตอนนี้เรากำลังจะเดินจากโรงแรมไปซีเหมินติง Night Market
Please watch your step. The train is approaching. กรุณา
What is this?
คนเยอะมาก ฝนยังตกปรอยๆ หนาวไปอีก อ่ะ ตอนนี้เราเข้ามาในซีเหมินติง Night Market แล้ว ไปลองสตรีทฟู้ดกัน
Now we get เสี่ยวหลงเปา and the beer. ตอนนี้นะคะเราก็มากินเสี่ยวหลงเปา ตอนนี้กำลังรอออเดอร์อยู่สั่งไปสองที่ โดยร้านนี้นะคะเขาบอกว่าต้องสั่งแบบภาคบังคับ คนละที่ คนละหนึ่งออเดอร์ นี่นะคะเราก็สั่ง แบบนี้ธรรมดาต้นตำรับกับแบบนี้มีไข่มุกข้างใน น่าสนใจ น่าจะหวานหวาน
Then you this.
Put the sauce in.
Yeah, normally a little sauce will come out to make it cool down, to make it too hot. And you can add sauce. But normally the soup is gonna come out of like the side. You bite it on the side, and the soup gonna. I bite it. I bit it too high, but you bite it a little lower, and the soup gonna come out.
อ๋อ
Thank you. Wow.
<laughs>
And then we put it in here. See how the water come out?
อืม
Mm, and then the water come out, and it's cool down a bit.
Bite a bit already.
Yeah, and you can add this if you want. But I think normally all the sauce would be inside.
อืม So อันนี้มีไข่มุกอยู่ข้างในค่ะ ดีมาก ไข่มุกข้างในอร่อยมาก แบบหวานๆอร่อย ตอนนี้อยู่ที่ซีเหมินติง Night Market ซีเหมินติง Police Station Now อยู่ตรงกลางเลย
Huh?
We are in the middle.
Uh,
Oh my god. นี่ก็คือที่ hotel มีให้ขนมฟรี ดีแล้ว มีหนังให้ดูด้วย
I think it's a cool hotel, right?
อืม ใช่ Free noodle ทุกคนจะต้องถูกใจสิ่งนี้ เพราะว่ามีขวดเล็กด้วย ตกละขวดละร้อยกว่าบาท ตอนนี้นะคะเราจะไปอู่ไหล Waterfall กัน เสื้อสวยนะเนี่ย นี้เรากำลังรอรถบัส eight four nine four nine eight four nine เปิดประสบการณ์การนั่งบัสขึ้นเขาครั้งแรก แล้วบัสที่ว่าก็คือรถเมล์รถสาธารณะนะคะ ต้องบอกว่าคนขับเขาเก่งมาก ถนนคดเคี้ยว ขึ้นเขาทางก็ชันสุดๆ ตอนนี้ก็คือโหนเป็นลิง แต่ก็มีความรู้สึกเสียว แอบอิจฉาธรรมชาติบ้านเขา อยากให้เมืองไทยเป็นแบบนี้บ้างจัง สามารถขึ้นบัสแล้วก็ขึ้นเขาได้เลยอะ มันว้าวมาก Amazing มาก อากาศดี no พี เอ็ม ถึงแล้ว
So that's
อูไหล เพิ่งลงจากรถบัสมาเลย สายแปดสี่เก้า
There's like a waterfall too that we can go to later.
อืม แต่ว่า it's a bit far. I don't know go by bus ได้หรือเปล่า
There's a train. It is one one point two kilometers.
เรา walk ได้เหรอ
Makes me really want to drink that water. It looks so cool.
อูไหล เป็นอูไหล Museum Find some cafe, I think. Have a and then tea.
And then
ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ ที่นี่เขามีแมปให้ดู ทางเดินเดินง่ายมากๆ เขาทำมาดีมาก ตอนนี้เรากำลังหาว่ามี hot spring ที่เป็นแบบสาธารณะและใช้ฟรีไหม แบบน้ำพุร้อนอะหรือว่าไม่มี ตรงนี้รั้วมีลายเหมือนคนสมัยก่อนเลย เคออายวันนี้อากาศประมาณ สิบเก้า องศา อุ่นกว่าเมื่อวานหน่อย อากาศดี และทางเดินก็ดี
Mm, they said they have a room that you can change into, huh?
เหรอ
Uh, it's down back there.
โอ้
Back there.
ไม่มีลมอ่ะ ไม่มีไอออกจากปาก
Yeah, it's hard to see how big it is unless you're actually here.
เดินง่ายจะตาย ใครเดินไม่ได้ก่อนโอ๊ย So กำลังจะไป Hot Spring This is Hot Spring Hot Spring มีปลาด้วย มีปลา เยอะเลย
Oh, let's go.
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่ Hot Spring ตกคนละสามร้อยห้าสิบบาท ลงแค่นี้ ตรงนั้นก็คือเปิด แล้วก็เป็นมีวิวแม่น้ำวิวไหล เป็นห้องส่วนตัว โมจิ Chinese tea Have to put salt แล้วปะ
We're going the right way.
ไปไหม
Yeah.
รอรถอีกห้านาทีครับ ลงมาจากรถบัสก็ถึงเลย สวยมาก
I don't think a video, a photo's gonna do it justice.
ว้าว
It is incredible. Like,
คนละหกร้อยบาท ยังต่อคิวขึ้นอยู่ Uh, this is all Taiwan. You see all.
no, seriously, this ball is if.
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Taipei วันโอวัน แล้วตรงนี้ก็คือจุดที่ เป็นจุดสมดุลของตึกทำให้ตึกไม่พังไม่ถล่ม สมมติว่าถ้ามีแบบ earthquake มีแผ่นดินไหว ตรงนี้ก็คือเป็นจุดที่พยุงตัวตึกไว้ Amazing เก่งมาก มีเมฆหมอกลอยอยู่ข้างล่าง ชัดเลยเคลื่อนตัว ชัดมาก
Smells good, right? <laughs> Something smells good.
Smoke not smoke. นั่งกลับไปซีเหมินติงไปกินหม่าล่าฮอตพอตกัน
That looks good.
Yeah, gonna have to eat this for sure. Look at that. Oh my god, honey.
Jesus.
I love that. ชอบเลย
I think this is
น่ากินมากค่ะ
worth it.
Even move pig is แพงค่ะ
Oh my god.
เนี่ย
Dude, we have to eat like a ton.
บุฟเฟ่ทานดื่มได้ไม่จำกัดไม่ว่าจะเบียร์น้ำไอศครีม ทุกอย่างเลย ตกคนละ หนึ่งพัน บาท อร่อยมากคุ้มมากแล้วคุณภาพเขาดื้อสุดๆ ทุกคนเห็นเนื้อลายหินอ่อนนั้นไหม
รีวิวแบบจริงๆเลยนะคะ รสชาติถูกปากคนไทยมากๆ มีน้ำจิ้มแบบสุกี้ไทยให้ด้วยสำหรับใครที่อาจจะไม่ถนัดผสมน้ำจิ้มหม่าล่า
Can you eat lamb?
Jeez. This lamb?
Yeah, it's lamb shoulder.
God, so great.
อิ่มปุ๊บง่วงปั๊บ ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกัน